สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคำย่อนะคะที่ใช้พูดกัน ถ้าใครดูหนังฝรั่งนะคะ เขาก็จะใช้พวกคำพูดย่อๆพวกนี้ค่ะ ทั้งในเพลงแล้วก็ในหนังนะคะ ในชีวิตประจำวันค่ะ
หน้านี้จะเป็น short forms นะคะ แต่เป็น short form แบบเป็นภาษาพูดนะ เขียนจากตัวเต็มเขียนย่อเป็นภาษาพูดนะ จากคำเต็มที่อ่านว่าคำแรกเนาะ going to going to ย่อเป็น gonna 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 going to แปลว่ากำลังจะจุดๆๆนะคะ ตัวอย่าง I am gonna go to Japan. I am gonna go to Japan. ฉันกำลังจะไปญี่ปุ่นนะ จาก going to นะคะ เปลี่ยนเป็น gonna นะ เขียนให้มันสั้นขึ้นนะ ตัวอักษรมันสั้นขึ้นจากตรงนี้มันต้องมี going to เนี่ย มีตั้ง7ตัวอักษรนะคะ ย่อเป็นเหลือแค่ 5 ตัวอักษรจาก going to เป็น gonna I'm gonna go to Japan นะ จากตัวเต็ม I'm going to Japan I'm going to Japan ย่อเป็น I'm gonna go to Japan นะคะ
พวกตัวย่อพวกนี้จะใช้เป็นภาษาพูดเท่านั้นนะคะ เป็นภาษาไม่เป็นทางการนะคะ
ที่สอง have got to have got to ย่อเป็น gotta gotta แปลว่าต้องนะ I gotta go ฉันต้องไปละ I gotta go นะ จาก I have got to go เป็น I gotta go ฉันต้องไปละนะคะ พูดให้มันย่อ พูดให้มันสั้นลงนะคะ ต่อมา don't know don't know เป็น dunno dunno don't know เป็น dunno ใช้เป็นภาษาพูดเท่านั้นนะ จาก I don't know I don't know เป็น I dunno I don't know him ฉันไม่รู้จักเขา I don't know him จาก I don't know him เป็น I dunno him I don't know him เป็น I dunno him นะคะ เป็นภาษาพูดนะ Short forms หน้านี้นะคะ ก็เขียนย่อเป็นภาษาพูดเนาะ จาก want to เป็น wanna want to เป็น wanna want to แปลว่าอยาก want to เป็น wanna แปลว่าอยาก เช่น I wanna talk to him I wanna talk to him ฉันอยากคุยกับเขา จาก I want to talk to him เป็น I wanna talk to him ฉันอยากคุยกับเขา คำต่อมา คำว่า kind of kind of kind of เป็น kinda kinda แปลว่าค่อนข้างค่ะ ค่อนข้าง kind of เป็น kinda ค่อนข้าง Today's kinda hot. Today kinda hot. Today's kinda hot. วันนี้ค่อนข้างจะร้อนเนาะ ค่อนข้างร้อนเนาะ Today's kinda hot. จาก kind of เป็น kinda ต่อมา out of เป็น outta out of เป็น outta outta แปลว่าออกจากนะ Get outta here. Get outta here แปลว่า ออกไปจากตรงนี้ Get outta here ออกไปจากตรงนี้
ถ้าเป็นพูดแบบเต็มประโยคก็จะเป็น Get out of here เปลี่ยนเป็นพูดย่อก็
Get out of here ออกไปจากตรงนี้ Short forms หน้า 3 นะคะ เขียนย่อภาษาพูด Give me Give me ย่อเป็น gimme Give me ย่อเป็น gimme Give me แปลว่าให้จุดๆๆฉัน Give me แปลว่าให้จุดๆๆฉัน เขียนย่อเป็น gimme นะคะ ตัวอย่างประโยค Give me a hat. Give me a hat. ขอหมวกสักใบหนึ่งให้ฉันสิ Give me a hat. ขอหมวกสักใบหนึ่งให้ฉัน ต่อมาคำที่สองนะ What are you? What are you ย่อเป็น Whatcha? Whatcha แปลว่าคุณทำอะไรอยู่ Whatcha คุณทำอะไรอยู่ ตัวอย่างเช่น Whatcha thinking? Whatcha thinking? คุณคิดอะไรอยู่ ตัวเต็มจะเป็น What are you thinking? จาก What are you thinking ย่อเป็น Whatcha thinking? Whatcha thinking? คุณคิดอะไรอยู่อะ Whatcha thinking? นะ เป็นภาษาพูดนะ อย่าลืม ต่อมา let me Let me ย่อเป็น lemme Lemme Let me แปลว่าให้ฉันจุดๆๆนะคะ ให้ฉันจุดๆๆให้ฉันทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่น Let me see. Let me see ให้ฉันดูหน่อย ตัวเต็มของ let ตัวเต็มของ let me see ก็คือ let me see Let me see เป็น let me see Let me see นะคะ ภาษาพูดจะเป็นแบบ smooth เร็วขึ้นคล่องขึ้นนะคะ Let me see ให้ฉันดูหน่อย